สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันในช่องรถกระบะ รถครอบครัวมือสองนะคะ วันนี้นะคะมาจัดรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที นะคะ เป็น Prerunner Smart Cab เป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะคะที่สำคัญคันนี้เพิ่งเข้ามาร้านสดๆร้อนๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างขัดสีทำสปาทำความสะอาดใดๆเลยนะคะ ก็คือเข้ามาปุ๊บมารีวิวให้รับชมก่อนใครเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง ตัวรถได้สีเทาดำสภาพสวยมากๆนะคะ คันนี้ที่สำคัญเลขไมล์ใช้งานไปแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ กับราคาตั้งขายเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ตกฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณงวดละ เก้าพัน เท่านั้นนะคะ หากใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากเป็นเจ้าของคันนี้สามารถกดติดตามทักแชทตาม contact ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะคะ มาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นสีเทาดำนะคะ สีสวยมากๆ และหนูแจ้งก่อนเลยนะ คันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างขัดสีทำสปานะคะ อันนี้คือสภาพแรกเข้าเลยนะคะ อาจจะมีฝุ่นมีคราบอะไรต่างๆ นิดหน่อยนะคะ พี่ๆเพราะว่ารถเนี่ยเพิ่งมาจากร้านแล้วก็เพิ่งจะเข้ามาที่บริษัทเลยนะคะ ไปเดี๋ยวหนูพารับชมรายละเอียดตัวรถกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น รีโว่นะคะตัว เอ็น ที เป็นแคปนะคะ ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ถือว่าได้รถปีใหม่นะ แล้วก็เลขไมล์แค่ แปดหมื่น ไมล์ไมล์น้อยนะคะคันนี้มาสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ Daytime Running Light มีให้ครบนะคะคันนี้จะได้เป็นโฉมเขี้ยวหมูป่านะคะ แบบนี้เลยสภาพสวยๆนะคะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสวยมากๆนะคะ แล้วก็จะล้อมด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะป้ายทะเบียนเลขสามหลักจำง่ายๆนะคะแปดสามศูนย์นะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะคะ แล้วก็โลโก้เนี่ยจะได้เป็นโครเมียมสเปคเดิมโรงงานนะคะ คันนี้ขอย้ำก่อนเลยเป็นสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ล้างขัดสีทำสปานะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะล้อแม็กสเปคเดิมโรงงานนะคะ ขนาดหกรูแบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อแม็กขนาดใหญ่นะคะยางติดตัวรถนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะกรณีดอกยางไม่เหลือแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ในส่วนของยางเนี่ยดูแลให้เลยนะคะคันนี้ได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ สเปคเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ นี่เลยซุ้มลงซุ้มล้อ ขอย้ำอีกทีเป็นสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ บอกเลยว่าถ้าพร้อมตั้งขายเมื่อไหร่เนี่ยคือแบบสวยมากๆนะคะคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนแค่เดือนละ เก้าพัน เท่านั้นนะคะคันนี้กระจกข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้ตัดด้วย ไฟเลี้ยวนะคะ ที่ไฟกระจกให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านล่างนะคะคันนี้โลโก้เป็นโครเมียมนะคะ เดิมจากโรงงาน นะคะ ภาษีพรบต่อให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ในระยะเวลาสามเดือนนะคะ เดี๋ยวจะต่อให้นะนี่นะคะ แล้วก็บันไดด้านข้างเนี่ยติดตั้งให้จากศูนย์แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือเปิดคันนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะนี่มาชมภายในกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ smart cab เปิดได้นะคะ นี่เลยนะ ภายในนะคะเบาะผ้าสเปคเดิมโรงงานนะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีฉีกขาดเลยนะ เบาะแน่นๆตึงๆนะคะ ขอย้ำอีกทีเป็นสภาพแรกเข้านะคะ เดี๋ยวพอล้างขัดสีทำสปาเนี่ยหนูมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ นี่เลยนะคะ พาชมตัวนงตัวน็อตสภาพสวยๆนะคะ คอนโซลด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถกัน แกะตัวตะเข็บเม็ดอาร์คให้ดูนะคะคันนี้เลขไมล์แปดหมื่นโลไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ ตัวรถไม่มีกับสีตีลังกานะคะ นี่เลยนะ ตัวโครงสร้างตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันบอดี้ตัวรถการันตีให้นะคะ มาชมนะคะ ตัวโครงสร้างบอดี้ตัวรถกันนะ ตัวนงตัวน็อตสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีประวัติจมน้ำน้ำท่วมนะคะ ไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะคะ แล้วก็เบาะตอนหลังนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ นี่ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ เป็นตัวแคปอเนกประสงค์ที่น่าใช้งานมากๆ ที่สำคัญนะคะ ขับดีขับสบายได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นช่วงล่าง Super Flex Suspension แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เป็นสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ตัวลงตัวล้อสภาพสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวล้างขัดสีทำสปาให้ใหม่ทั้งคันนะคะ คันนี้ไฟท้ายได้เป็นเลขสามแบบนี้นะคะ เป็นหลอด multi-reflector นะคะ นี่เลยนะ แล้วก็โลโก้ต่างๆนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ บอกเกรดรุ่นชัดเจนนะคะ Hilux Revo นะคะ แล้วก็มือเปิดเนี่ย ฝาท้ายจะได้เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาชมตัวแม็กไลเนอร์กันนะคะ คันนี้เป็นสภาพแรกเข้านะคะ ยังไม่ได้ล้างขัดสีทำสปาเนาะนี่เลยนะคะ ก็จะสภาพประมาณนี้นะคะ พี่ๆรถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ รีบมารีวิวให้รับชมก่อนใครนะคะนี่พาชมตัวนงตัวน็อตนี่เลยนะคะ สภาพสวยสเปคเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีบรรทุกหนักชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของคันนี้รับรองว่าถ้าล้างขัดสีทำสปาแล้วเนี่ยสวยมากๆนะคะ ได้เป็นช่วงล่างแบบใหม่ด้วยนะคะ Super Flex ใครหาอยู่นะมาจัดได้เลย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ขอลูกค้ารายได้ประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะคะ นี่เลยนะ สติกเกอร์ต่างๆมีมาให้ครบๆแบบนี้นะคะ รับประกันความเดิมทุกจุดเลยนะ นี่ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยขันรอยไขนะคะ สภาพบอดี้ตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะลำโพงเครื่องเสียงมีมาให้ครบๆแบบนี้นะ มาชมออปชันภายในนะคะ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เป็น full option แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดนะคะคันนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของนี้ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อปุ่มต่างๆนะคะ แล้วก็ระบบเนี่ยเป็นไขสตาร์ท คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ขับขี่ดีขับขี่สบายนะคะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีแน่นอนนะคะ แล้วก็โหมดขับขี่มีให้ครบสองโหมดนะคะ แบบนี้เลยที่วางแก้วสองตำแหน่ง คันนี้แอร์นะคะ ปรับอนาล็อกนะคะ แล้วก็จอกลาง touch screen นะคะ เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะบลูทูธ T-Link ได้ครบนะคะ คันนี้เดี๋ยวล้างขัดสีทำสปาให้ใหม่รับรองว่าว้าวแน่ๆนะคะ สวยแน่นอนพี่ๆคันนี้นะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ แล้วก็มีบริการตรวจรถให้นะคะ จากบริษัทกลางทั้งหมดสอง ร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ แล้วก็ตรวจโครงสร้างมีใบ cer การันตีให้ส่งให้นะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยได้กี่ดาวนะคะก็ประมาณ สี่ถึงห้า ดาวเนาะนะคะ แล้วก็มีบริการนะคะจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน หรือว่าลูกค้านะคะไม่มีเวลาที่จะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูนะเอ่อวิดีโอคอลนะคะ เพื่อดูรถได้เลยนะคะ เจลนะคะ พร้อมยินดีให้บริการอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกัน สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซีเกรดรุ่นตัว เอ็น ที นะคะ นี่เลยพาชมตัวนงตัวน็อตสภาพสวยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยขันรอยไข อันนี้เป็นสภาพแรกเข้านะคะ เดี๋ยวล้างขัดสีทำสปาให้ใหม่ทั้งคันอย่างแน่นอนนะคะ นี่เลยฝากระโปรงนะ สติกเกอร์มีมาให้ครบๆนะคะ แล้วก็มาดูตัวน็อตฝั่งนี้กัน นี่เลยสภาพสวยนะคะ พี่ๆนะไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยขันรอยไขรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้นะคะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แผ่นเพจตรงรุ่นแน่นอนนะคะ นี่เลยนะ ดูนะคะคันนงคันหน้าสวยๆไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุรอยแตกรอยหักรอยร้าวตัวห้องเครื่องเนี่ยไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลไหลเยิ้มนะคะ แล้วก็สายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะนะคะแผ่นฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพดีไม่มีกรอบไม่มีร่อนนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ เอ็น ที Prerunner Smart Cab นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน โลกับราคาค่าตัวเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละ เก้าพัน เท่านั้น ขอลูกค้านะคะ รายได้ประมาณ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวได้เลย ไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้ทักเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะคะ ติดแบ็คลิสต์นะคะ ขอเกิน สิบ ปีขึ้นไปนะคะ จะไม่ขึ้นเครดิตบูโรแล้วก็สามารถนะคะออกรถได้เช่นเดียวกันนะคะทักเข้ามาปรึกษาได้เลยหรือว่าสายด่วนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ